ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็เชฟโสดก็จะมาทำกับข้าวเมนูเด็ดครับปลาไหลตัวละ2กิโลโล8ก็โล8ขีดประมาณโล8ขีดเดี๋ยวนี้ แกงหัวทิครับแกงหัวทิปลาไหลครับ นี่ครับปลาไหลครับ ตัวบักง่ายเลยครับแกงปลาไหลเลยครับวันนี้ครับมื้อนี้ครับเรื่องเลยครับพี่น้อง นี่ครับของแท้ครับปลาไหลครับโล8ครับเกือบ2กิโลครับมื้อนี้ เชฟโสดจะมาแกงปลาไหลครับ นี่ครับผมเห็นปะครับปลาไหลตัวเป็นไงครับ ของแท้ครับ เนี่ย ปลาไหลอีหลีครับนี่ นี่ครับ นี่ครับผม ปลาไหลครับเดี๋ยวจะเชฟโสดจะไปขุดขิงข่าก่อนนะครับข่าตะไคร้ครับเตรียมไว้ครับนี่ครับปลาไหลครับ ตอนนี้ก็เดินไปหาต้นขาครับผมนี่ครับนี่มาถึง กอขาเลยครับนี่ครับ จะใส่ขาอ่อนครับผม นี่ขาครับผมเริ่มขุดครับเริ่มขุด ขุดขาครับนี่ครับเชฟโสดก็ขุดขาครับผมนี่ครับขาอ่อนครับ โอ้ย นี่ครับนี่คือขาครับนี่ครับ จะไปแกงปลาไหลครับ วันนี้แกงปลาไหลครับแกงคั่วปลาไหลครับใส่หัวกะทิครับเนี่ย ได้แล้วก็จะไปก่อไฟครับผม ตอนนี้ก่อไฟครับตอนนี้ครับเราก่อไฟทิ้งไว้ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปขูดปลาไหลครับ ไปขูดปลาไหลแล้วก็หั่นขา ตอนนี้ก็เราเอาปลาไหลมาครับเราจะใส่ถุงครับเราจะรูดครับนี่ครับปลาไหล นี่ครับ กับ2โลครับตัวนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ จะมารูดครับนี่เราดึงให้มันตึงครับ นี่ รูดด้วยใบตะไคร้ครับนี่ พันครับ จะรูดครับผม มันจะขาวครับนี่ครับ รูดไปเลยครับผมเดี๋ยวเราจะทำ รูดปลาไหลด้วยใบตะไคร้ครับให้เมือกออกครับเมือกมัน เดี๋ยวจะรูด จังหวะที่เรารอให้ไฟติดครับตรงนี้แล้วก็ รูดปลาไหลครับปลาไหลใหญ่ครับตัวนี้เกือบ2โลตัวเดียว นี่ครับตรงนี้ก็ จะรูดปลาไหลครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มขาวแล้วครับ เริ่มขาวแล้ว หลังจากเริ่มขาวผมก็จะไปเริ่มไปทำครับ เดี๋ยวเราจะทำ เริ่มขาวแล้วนะครับ นี่ครับ กลิ่นคาวเราใช้ใบตะไคร้ถูครับ ใบตะไคร้ถูแล้วก็ให้มันเมือกออกครับ นี่ครับ ใบตะไคร้ถูครับ มันจะขาวครับผม ใหญ่มากครับตัวนี้ครับ เกือบ 2 กิโลครับผม นี่ เสร็จแล้วเราก็เริ่มจะผ่าท้องครับ นี่ครับ ใหญ่มากครับผม นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ปลาไหลนะครับผม ตอนนี้เริ่มการจะผ่าท้องครับผม จะผ่าท้อง นี่ครับ จะผ่าท้องครับ นี่ผ่าท้อง พอมันมีเมือกครับ มันผ่าง่ายครับเนี่ย ตอนนี้ครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับ ผ่าเสร็จแล้วครับ เราจะไปสับนะครับ นี่ครับ ปลาไหลครับ ตัวละ 2 โลครับผม นี่ครับ 2 โลครับตัวนี้ เดี๋ยวเชฟเราจะไปสับครับ จะไปสับครับผม นี่ครับ ใหญ่มากครับ นี่ครับ จะไปสับใส่กะละมังครับ ตอนนี้รอไฟ เราจะไปสับต่อนะครับ ไปสับ เนี่ย เนื้อทั้งนั้นเลยครับผม เดี๋ยวเริ่มสับครับ เริ่มหั่นแล้วครับผม นี่ครับ มันมากเลยครับผม นี่ครับ ปลาไหลตัว 2 โลครับ ครั้งแรกในชีวิตนี่ครับ นี่ โอ้โห นี่ครับ นี่ เนื้อขนาดนี้ไหมครับ นี่คือเนื้อสดๆ เลยนะครับผม นี่ครับ สดๆ กันเลยครับ ปลาไหลใหญ่ครับ ปลาไหลยักษ์ นี่ครับ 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 ยังไม่หมดเลยครับตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ดูหัวครับ หัวครับผม นี่ครับ อันนี้เชฟโสดจะผัดปลาไหล ปลายักษ์ครับ ดูหัวครับ นี่ครับ 2 กิโลครับตัวนี้ หัวปลาไหลครับ ใหญ่มากครับ เชฟโสดจะขออนุญาตหั่นก่อนนะครับ ตอนนี้ก็หั่นมาแป๊กนึงแล้วครับนี่ครับเยอะแยะเลยครับ ของแท้ครับนี่ครับผม ยังไม่หมดเลยนะครับจะหั่นกันโตแล้วครับผมนะ ตอนนี้ก็ ทำเสร็จแล้วครับรอจะล้างครับปลาไหล ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากเราหั่นมาครับผม รอเวลาล้างครับ นี่ครับตอนนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับผมหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับจุดพร้อม นี่ครับเครื่องปรุงพร้อมครับอุปกรณ์พร้อมทุกอย่างเลยนะครับอันนี้ ผัดแบบบ้านๆชีวิตเชฟโสดครับผม นี่ครับ เตาก็ได้ที่แล้วนี่เตาไฟครับ เตาไฟได้ที่แล้วครับเดี๋ยวจะตั้งกระทะครับ นี่ก็เริ่มครับนี่ครับ ผัดแบบบ้านๆนะครับนี่ก็เชฟใส่เครื่องแกงครับ นี่ครับผม เครื่องแกงครับเป็นคาราเบลครับ นี่ครับ ที่ใส่เยอะเพราะว่า ปลาครับนี่ครับ ปลากับ2 กิโลครับผม นอกบ้านเลยครับเลย รอครับ รอให้เครื่องแกงสุกครับ ตอนนี้ก็เครื่องแกงหอมได้ที่นะครับนี่ครับเครื่องแกงหอมได้ที่ครับ เราก็จะมาใส่ปลาที่ปลาไหลเตรียมไว้ครับผมปลาไหลเตรียมไว้ครับจะใส่ไปครับ นี่ครับ นี่ครับผม จังหวะที่เราคอยไม่ให้มีกลิ่นเราจะไปคนครับเดี๋ยวมันจะคาวครับเราก็จะมาใส่กะทิครับนี่หัวกะทิครับ ผัดแบบข้างบ้านๆนะครับในป่าสไตล์เชฟโสดครับผมนี่ให้มันเดือดครับ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดนะครับพอเริ่มเดือดเราก็จะคนครับคนให้เครื่องแกงมันเข้าครับ นี่ครับผม ผัดปลาไหลครับ แบบบ้านๆสไตล์เชฟโสดนะครับผมนี่ครับ โอ้โหกลิ่นหอมมากเลยครับนี่ อันนี้ขาครับขาที่เราเตรียมมาผมเตรียมไว้เมื่อกี้ครับเราจะใส่ขาดับกลิ่นข้าวครับขาอ่อนแล้วครับ นี่ครับผม นี่ครับเห็นไหมครับเราจะมาคนครับ เดี๋ยวขามันจะเข้าไปในเนื้อครับนี่ครับ เนื้อล้วนๆครับปลาไหลตัว2 กิโลครับผมตัวนี้ก็ประมาณ โล200 400 500ครับตัวนี้ราคา วางแป๊บนะครับวางให้น้ำมันเดือดนะครับผม นี่ครับ ปลาไหลครับ นี่ครับผมครับจะวางไว้สักแป๊บนะครับเดี๋ยวผม ตอนนี้ก็เดือดได้ที่ครับ เดือดได้ที่จะใส่เครื่องปรุงครับผม นี่ครับ ใส่เครื่องปรุง ใส่เครื่องปรุงครับผม ตอนนี้เรามาใส่เครื่องปรุงครับ นี่ อันนี้ ที่ขาดไม่ได้ครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ตัวนี้ครับ ขาดไม่ได้ครับ เห็นไหมครับ นี่ ใส่นิดเดียวครับ อย่าใส่เยอะครับ อย่าใส่เยอะครับ เดี๋ยวมันคาวครับ นี่ครับ อย่าใส่เยอะครับ แล้วก็ต่อด้วยเกลือครับผม นี่ครับ อย่าใส่เยอะครับ นี่ครับ เราใส่น้ำนิดหน่อยครับผม ใส่น้ำนิดหน่อยนะครับ แล้วก็รอเดือดอีกสักแป๊บ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยนะครับ นี่ครับ เนี่ย แล้วก็กุเลกุเลครับ เห็นไหมครับ ผัดแบบบ้านๆ ครับ โอ้โห หอมมากครับ นี่ครับ นี่ครับ ผัดเผ็ดปลาไหลครับผม สไตล์เชฟโสดนะครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ น้ำแกงขลุกขลิกเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้เดือดได้ที่แล้วครับ จะชิมครับผม สุดยอดครับผม นี่ครับ ขาดไม่ได้ครับ นี่ครับ เผ็ดๆ ร้อนๆ ครับ ใบยี่หร่าหรือว่าใบรานะครับผม นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ นี่ครับ โอ้โห ตรงนี้ก็ได้ฟีลมาก โอ้โห นี่ครับ ใบยี่หร่าและใบราครับ นี่ครับผม ได้ที่แล้วครับ โอ้โห รสชาติอร่อยมากครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ เชฟเลยตักใส่ถ้วยครับ นี่ครับ อร่อยมากครับวันนี้ สไตล์เชฟโสดครับ นี่ครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับผม ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับ นี่ครับ เนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นี่ครับผม ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับผม ของเชฟโสดครับ นี่ครับ นี่ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ นี่ครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับผม สไตล์เชฟโสดนะครับผม ขอบคุณครับ